สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะ ที่ได้ติดตามกันในช่องของบ้านสวนสองเรานะ วันนี้ขออนุญาต นำ การเจริญเติบโตของ ทุเรียนบ้านสวนสองเรา ซึ่งเป็นทุเรียนเล็กโซนล่างนะ เป็นเฟสที่สอง เรียกหรือหรือที่เรียกที่เรียกว่าทุเรียนเล็กที่เพิ่งปลูกไปเมื่อสัก เข้าปีที่สองนะฮะเพิ่ง เพิ่งให้ปุ๋ยแล้วก็เติม เนี่ยปุ๋ยหมักไปสีดำๆนี่นะครับ ปุ๋ยหมักเติมอากาศนะครับ แล้วก็ขยายโคนเพิ่มเติม ขยายโคกนะฮะ ใส่ดินเพิ่มเติมเป็นครั้งที่สามนะอันนี้ นี่คือการเจริญเติบโต เพราะว่ามีเพื่อนๆบางคนที่เข้ามา สอบถามว่าเออปลูกแล้วเมื่อปีที่แล้วเติมดินไปแล้วโตขึ้นไหม นะฮะเนี่ยนี่เข้าปีที่สองปีที่สองเข้าปีที่สามนะฮะ นี่คือสภาพของทุเรียนบ้านสวนสองเราคือเป็นทุเรียนเล็กนะนี่โซนล่าง ก็เจริญเติบโตกัน บ้างนะครับ แคะแกนบ้างนะฮะแต่ก็ไม่ถึงกระตาย ทั้งที่ซื้อมาด้วยกันพร้อมกันนะ แล้วก็ให้ดิน ให้ปุ๋ย ใส่สารชีวภาพสารกำจัดแมลงก็พร้อมๆกันดูนะฮะต้นเนี้ย อีลองกองแกงเลยฮะ ไม่โตเลยครั้งที่เนี่ยซื้อมาพร้อมๆกับต้นเนี้ย ปลูกลงดินด้วยกันเนี่ยฮะ ปัจจัยที่ต้องคำนึงถึงสำหรับผู้ปลูกทุเรียนก็คือหนึ่งของกิ่งพันธุ์เนอะ กิ่งพันธุ์นะฮะมีผล เพราะว่าเราไม่รู้ว่ากิ่งพันธุ์เข้ามาจากไหนความแข็งแรงเจริญเติบโตดีไหม สองการให้ปุ๋ยให้ยา การกำจัดศัตรูพืชแรงต่างนะครับ สามน้ำ น้ำสำคัญเนี่ยดูฮะต้นกระติ๊ดหนึ่งดูสิ อันนี้ต้องเอาออกนะฮะเสียเวลาปลูกเดี๋ยวต้องเอาออกเดี๋ยวพ้นเวลานี้เดี๋ยวต้องเอาออกใหม่ นะครับ นี่คือภาพรวมนะของ สวนทุเรียนโซนล่างของบ้านสวนสองเรานะครับเดี๋ยวเราไปดูโซนบนกันว่า เเป็นทุเรียนเฟสแรกนะเป็นเรียกทุเรียนเริ่มใหญ่นะเข้าปีที่สี่อะไรเงี้ยนะจะไปดูว่าเจริญเติบโตถึงไหนกัน ส่วนต้นที่เห็นนี้เป็นต้นอายุเข้า ย่างเข้าปีที่ห้าฮะสี่ปี ปีที่แล้วออกลูกมานะฮะ ก็ขอเน้นย้ำนะครับว่า ทุเรียนบ้านสวนสองเราเนี่ยจะเป็นทุเรียน ค่อนข้างจะเป็นออร์แกนิกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยอินทรีย์ ครับแล้วก็มี สารกำจัดวัชพืชที่ เราไม่ใช้เคมีนะ แล้วพวกใช้ไตรโคเดอร์มาใช้ อี เอ็ม ใช้สารหมักกำจัดศัตรูพืชจาก ไอ้พวกการหมักบ่มต่างๆตามธรรมชาติ นี่ก็เริ่มโตแล้วก็ต้องเหมือนกันฮะปีนี้ก็เป็นการให้ เติมดินเป็นครั้งสุดท้ายเพราะว่า โคนเขาได้มาตรฐานแล้วเดี๋ยวมาดูโคนต้นนี้กัน เนี่ยอย่างที่เห็นอยู่เนี่ยครับคือเราเพิ่งขยายโคนเสร็จ ดินจะไม่โพกโคนนะฮะขอโทษทีไม่โพกโคนไม่โพกโคนต้นหรอกแต่ว่า จะ เกลี่ยเกลี่ยบริเวณ โคกมันโคนต้นอย่าไปทับนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวทับแล้วตาย อาจจะเอา ถ้าเกิดรากมันลอยก็เอาดินมาใส่บางๆได้ นะครับ ดินจะไม่ทับดินเดิมเห็นไหมฮะ อันนี้ก็เหมือนกันฮะอันนี้โตแล้วอันนี้เขาเข้าปีที่ห้าเช่นกัน ครับนี่ฮะเราขยายโคนให้มันใหญ่ขึ้นเวลารากเขาจะได้ออกมาตามดินใหม่ตามปุ๋ยใหม่ที่เราให้ไป เราก็เติมปอ นะฮะดิน ปุ๋ยสีดำๆนี่ฮะปุ๋ยคอก ก็ แบ่งปันความรู้กันครับ ไม่มีอะไรผิดไม่ได้ถูกเรื่องการปลูกทุเรียน และแต่สภาพพื้นที่ภูมิประเทศของแต่ละที่ไม่เหมือนกันการดูแลรักษา ก็ แตกต่างกันไปก็แบ่งปันกันครับ ผมเองก็เพิ่งเกิดมาในชีวิตก็เคยเพิ่งทำทุเรียนนี่แหละได้สี่ปีนะหลังจากจาก early มา ก็ ผ่านเป็นผ่านตายมานะครับมีอะไรก็ติดต่อพูดคุยกันได้ครับเพราะว่าสวนเราอยู่ที่อำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีนะครับ แวะเวียนมาเที่ยวกันทักทายมาหากันได้นะครับสนใจคำแนะนำเพิ่มเติมหรือว่า พูดคุยเรื่องเกี่ยวกับการปลูกทุเรียนหรือผลไม้อื่นๆ นะครับยินดี คำแนะนำของเพื่อนๆทุกคนครับ ก็คลิปนี้ จบพร้อมกับฝนมาพอดี <laughs> พฤศจิกาแล้วฮะยังมีฝนอยู่เลยครับนี่จันทบุรีนะครับ ของแท้ก็คือฝนแปดแดดสี่จริงๆโอเคขอให้มีความสุขนะครับแล้วก็มีความสำเร็จในการทำ เกษตรกรรมเกษตรกร <laughs> ในการปลูกอะไรก็แล้วแต่ขอให้มีความสำเร็จนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน